บ้างกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะเวทีแรก
สุพิษพร้อมทำ
ครับก็อยากเรียนพี่น้อง
รองเอกพร้อมช่วย
คนสงขลานะครับ ว่าวันนี้
เราจะพัฒนาจังหวัดสงขลาไปด้วยกันครับพี่น้องครับ
เวทีปราศรัยใหญ่ ของทีมสงขลาพลังใหม่นะครับ
พี่น้องเลือกไหมครับสุพิษเบอร์ห้า
ถือว่า เรา เราภูมิใจเกินคาดนะครับเราเกินความคาดหวังครับวันนี้น่าน่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
แล้วก็เป็นเวทีแรกที่คนนะครับพี่น้องคนคาบสมุทรสทิงพระนะครับ ให้ความสนใจการเมือง และพี่น้องคาบสมุทรสทิงพระมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามนะครับถือว่าวันนี้เป็นเป็นเป็นวันที่มีความอัดอั้นตันใจนะครับ และเป็นความที่คาดไม่ถึงว่าพี่น้องจะ ให้การต้อนรับขนาดนี้ครับ
วันนี้ไฮไลท์สำคัญของเวทีนี้คืออะไรคะ
คือ วันนี้เราจะมาบอกพี่น้องว่า นโยบายคาบสมุทรรักษาเนี่ยผมใช้คำว่านโยบายคาบสมุทรรักษานะครับ เราจะเสนอนโยบายเกี่ยวกับเกี่ยวกับพื้นที่คาบสมุทร เราจะแก้ปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง น้ำท่วมน้ำแล้งนะครับ น้ำกินน้ำใช้นะครับ หรือน้ำอุปโภคบริโภคนะครับสองนาล้าง ครับ เราจะทำสวนปาล์มนะครับ เรื่องของการแก้ปัญหาคาบสมุทรสทิงพระ นะครับ เรื่องเรื่องของทะเลสาบนะครับ ที่ เป็นเรื่องราวที่พูดมานานนะครับ พูดมานานจนกระทั่งว่าผมเนี่ยคุ้นชินนะครับกับเรื่องราวของการแก้ปัญหา ทะเลสาบสงขลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะอธิบายพี่น้องว่าผมจะทำอย่างไรนะครับ เรื่องถัดมาก็คือเรื่องของแปลงขนานยนต์นะครับ ที่พี่น้องฝั่ง สิงหนครฝั่งคาบสมุทรสงขลาเนี่ยได้ผลรับผลกระทบ ในจังหวะเวลาเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ แล้วอีกหลาย ๆ เรื่องอีกอีกอีกประเด็นก็คือเรื่องมรดกโลกนะครับ ที่เราเข้าลู่ที่ได้เป็นมรดกโลกนะครับ เราก็จะบอกพี่น้องว่าเราจะเอา เอาอะไรเรียกว่าโอกาสนะครับ โอกาสที่จะพัฒนาคาบสมุทรสงขลาในในการที่ยูเนสโกเอาเอาเราเนี่ยเข้าไปในมรดกโลกนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่า เรื่องราวหลายเหล่านี้หลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่ผมจะนำเสนอ ในการทำงานให้กับพี่น้องคนคาบสมุทรสทิงพระครับ
ค่ะ
ค่ะบางกระแสที่เกิดขึ้นแล้วทำให้ฐานเสียงเราเป็นในด้านลบเนี่ยค่ะ ตอนนี้ ฐานเสียงในเรื่องนี้หลังจากเราชี้แจงไปเป็นยังไงบ้าง ถึงความสมบูรณ์ในการเป็นข้าราชการแล้วก็ขนาดนี้หลังจากชี้แจงไป
ก็จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนนี้ผมว่ามันก็ไม่มีประเด็นอะไรนะครับ ผมก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะผมมาไม่ได้เล่นการเมืองนะผมมาเพื่อสร้างงานสร้างบ้านสร้างเมือง ผมก็เลยไม่ค่อยให้ความไม่ให้ความสนใจเลยนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าในทีมเนี่ยก็ก็มีกังวลบ้าง แต่ตอนนี้ก็เงียบไปนะครับ ก็ก็คงจะก็คงจะเข้าใจและก็ รู้ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของผมนะครับ ที่จะมาพัฒนาบ้านเมือง มาแก้ปัญหามาเปลี่ยนสงขลาให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน และก็เราทำเพื่อคนสงขลาครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วอยากให้ท่านเชิญชวนชาวสงขลาเข้ามาเลือกตั้งวันที่หนึ่งกันเยอะๆค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็อยากจะกลับเรียนกลับ สวัสดีกลับ ขอให้พี่น้องคนสงขลาทั้ง สิบหก อำเภอนะครับ มาช่วยกันใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับคนละไม้คนละมือคนละเสียงนะครับ ถ้าพี่น้องมาใช้สิทธิ์เยอะนะครับ การเลือกตั้งเนี่ยก็จะสมบูรณ์แล้วก็พลังแห่งพลังแห่งการเมืองพลังแห่งการเลือกตั้งเนี่ยจะจะต้องบอกอะไรให้กับพวกผมว่าพี่น้องเนี่ย ต้องการให้พวกผมมาบริหารมาเปลี่ยนสงขลาให้ยั่งยืนมาทำเพื่อคนสงขลาอยากจะกราบเชิญชวนพี่น้องทุกๆคนนะครับ
ค่ะวันนี้พี่จิ้มตั้งใจมาเชียร์พี่สุพิษเพราะว่า
อ่า ทุกสิ่งในชีวิตของพี่สุพิษอ่าไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อ่าครอบครัวชวนชื่นจะต้องมีส่วนร่วมตลอด รวมทั้งศิลปินดาราจริง ๆ แล้วมันเราไม่รู้กฎข้อห้ามอะไรเราก็เลยมาเฉพาะอ่าที่อ่าอยากจะมาจริงๆว่าระดมเราระดมพลมาไม่ได้มัน กลัวจะผิดกฎของนั่น
อืม
แต่เนี้ยมาด้วยความเหมือนญาติอ่ะเกือบยี่สิบปี
ค่ะ อืม
เพราะว่ารู้จักตั้งแต่สมัยเป็นผออยู่ศูนย์เจ็ดที่ชลประทาน
อืม อืม
หาดใหญ่ฮะรู้จักกันมานานแล้วแล้วก็ เป็นเหมือนญาติไปแล้วก็เลยยังไงก็ต้องให้กำลังใจเมื่อกี้เจอพี่สุพิษบอกว่าโอ้ยกำลังใจที่ดีมาแล้วเรารู้สึกตื้นตันไปด้วยเพราะว่า อยากอยากเห็น สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นจากที่เราได้สัมผัสมานะเราได้สัมผัสมาแล้วก็พอรู้ว่าจะมาทำ
ค่ะ
การเมืองในในท้องถิ่นเนี่ยเราเราเชื่อว่าจะต้องเห็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงแน่นอน
อืม
จากการสัมผัสความเป็นพี่สุพิษ
อืม อะไรที่จะทำให้พี่มั่นใจว่าพี่สุพิษจะช่วยพัฒนาบ้านเมืองสงขลาได้ขนาดนี้คะ
ก็ว่าเท่าที่เห็นอยู่อ่ะเวลาพี่สุพิษ อ่าเริ่มจากจุดแรกที่เราได้รู้จักเรารู้จักจากความดีมีคนแนะนำเราเป็นน้องที่อ่านับถือเราเขาแนะนำให้เรารู้จักบอกว่ามีพี่คนหนึ่งเป็นคนดีอ่าแล้วก็ เอ่อช่วยเหลือเกื้อหนุนเขาอ่ะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเห็นโปรไฟล์เขาอ่ะแล้วพอได้มารู้จักอ่ะเขาทำทำงานให้ อ่าความบันเทิงให้ความสุขในหน่วยงานอ่ะ เขาใช้ศิลปินชวนชื่นทั้งคณะมาช่วยเป็นหัวหน้าทีมกีฬาสีเขาทำไมเขาคิดได้ขนาดนั้นซึ่งเราอ่ะถ้าเขาไม่ได้ซีกับน้องอะไรน่ะเราแค่เป็นตลกไปรับจ้างโชว์เราไม่มาเสียเวลาทั้งวันที่จะต้องไป
อืม อืม อืม
entertain น่ะแต่พี่เขาคิดได้ยังไง
อืม
แต่ว่าเพื่อเขาเป็นคนที่มีบารมี power ที่เขาสามารถทำให้น้องเอาเราทั้งคณะมาได้ ตอนนั้นเป็นทั้งแจ๊สทั้งพ่อดมทั้งใครทั้งหมดชวนชื่นทั้งหมดอ่ะ มาทำเป็นเราเลยมองเขาแปลกว่าเอ๊ะเขาคิดอะไรขนาดนั้นแล้วก็พอติดตามไปตลอดจากนั้นเกือบยี่สิบปีเนี่ยไปจนเห็นว่าไปหน่วยงานต่างเนี่ย ที่เขาจะไปสร้างความสุขและความ บันเทิงแล้วก็เป็นคนที่ปรับ landscape ปรับพื้นที่เราเห็นความแบบแนวคิดที่แบบเป็นคนที่คิดเร็วแล้วก็อัธยาศัยที่เป็นคนนิ่มๆไม่โผงผางโวยวาย มันมันทำให้เราสังเกตว่าคนคนนี้ทำทำดีเพื่ออะไรเขาหวังอะไร
อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วก็สังเกตมาเรื่อยๆจนเห็นว่าเขาทำโดยแบบไปอยู่หน่วยงานไหนก็ ปรับเปลี่ยนแล้วก็ สร้างสรรค์ความสุขความแปลกใหม่ในพื้นที่
อ่าพี่น้อง
คือแกออกจากหน่วยงานไหนออกไปไหนอ่ะที่นั่นจะเหงาไปเลยอ่ะ
อำเภอสิงหนครอำเภอสทิงพระ
แต่ว่า
อำเภอศรีตะโนดที่เคารพนะครับ
ก็ไปทิ้งสิ่งที่แกไปทำไว้
พี่น้องที่มาแล้วนะครับ
เป็นคนแปลกมาก
เก้าอี้ที่ตั้งนี่ยังว่างอยู่นะครับ
จะให้แต่ความสุขกับในพื้นที่ในหน่วยงานน่ะ
วันนี้สุพินพิทักษ์ธรรม
ทำให้เราตามสังเกตจนมาถึงเนี่ยเราเลยเชื่อว่า
เด็กมาเล่า เด็กในบ้านและในถิ่นของพี่น้องอำเภอสิงหนคร
อ่าแกก็ทำของแกอยู่เงี้ย
มาเปิดเวทีปราศรัย
แกอยากทำ ไม่ได้หวังอะไรตรงนั้นก็ทำของแกไปเรื่อยๆอ่ะ
ที่บ้านเกิดเด็กปฐมฤกษ์ เรียนเชิญพี่น้องเลยนะครับ
มันก็เลยดูแล้วไม่สิ้นสุด
เพราะฉะนั้น
อืม
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เรียนท่านสมพรใช้บางอย่างนะครับ ท่าน ผู้บริหารของทีมสงขลาพลังใหม่นะครับ และยังยิงเลยนะครับวันนี้ ที่พี่น้อง ให้ความเมตตานะครับให้ความดีมากนะครับ แต่ว่าได้การตอบรับจากพี่น้องจนตื่นตันนะครับเหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่าตั้งแต่ เป็นเด็กวัดพระโอนะครับ หลอกฟังที่งานเลยครับพี่น้อง เกิดมาปีสองพันแปดนะครับเรียนที่โรงเรียนวัดป่าโอ โรงเรียนวัดน้อย แล้วก็ไปเรียนโรงเรียนแจ้งสามปีนะครับว่าปีเด้อหยุดก่อนหรอก น้องเท่คนเลยไม่เบียเรียนนะครับปีครึ่ง แต่แม่ไม่เบียเรียนนะครับไม่เบียให้เรียนก็เลยต้องไปซอกพ่อนะครับซอก ครับช่างเครื่องคนหนึ่งนี่ไม่ต่างอะไรกับ คนงานนะครับในปีสองพันสามสิบเอ็ด ก็เรียนแล้วก็ไต่เต้าทำงานแล้วก็ไต่เต้าเรียนพลางเรียนเรียนพลางทำงานพลางอยู่ประมาณสองใบ นะครับ จบเทคโนมาปีครึ่งรอว่าไปวันสุกรรมศาสตร์เทคโนส่งท้านะครับ แล้วก็ไปเรียนหมอปริญญาโทบ้านอยู่เอ้ยเป็นรองอธิบดีกรมฝนหลวงอีก แปดเดือนแล้วขึ้นเป็นอธิบดีกรมฝนกรมฝนหลวงนะครับเมื่อปี หกห้านะหกห้าหกหกหกเจ็ดลาออกครับพี่น้องครับผมตั้งใจจะมาเรียนสงขลาให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน ผมตั้งใจที่จะมาทำเพื่อคนสงขลานะครับการลาเด็กบ้านนอกที่ไต่เต้าจากสี่หนึ่งถึงสี่สิบ แต่ผมตอนทุนนั้นมันก็จะเลือดหายไปมันจะเบาบางไปผมก็เลยต้องตัดสินใจลาออกขึ้นสุดท้ายเนี่ยเป็นคำตอบสุดท้ายครับพี่น้อง วันที่สองตุลาคมผมเลยตัดสินใจไปยื่นใบลาออกกับ ปลัดกระทรวง นะครับปลัดบอกคิดดีแล้วคิดดีแล้วเหรอสุพิษ บอกเพื่อสงขลาผมคิดอธิบดีวันที่สองปีกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่สามมาล็อกสงขลาเลยนะครับ วันที่เก้าเปิดตัวในโรงแรมนะครับ ไล่ๆนโยบายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ห้านโยบายที่มีนี่คือ สามสิบห้าโครงการ แต่ในคาบสมุทรถึงพาเนี่ยผมใช้ยุทธศาสตร์ว่า คาบสมุทรหลักษานะครับ ครับ คาบสมุทรถึงพาเนี่ย ปัญหาน้ำท่วมมียาวนานนะครับแต่ว่ากลุ่มชนเขาก็ได้แก้ไประดับหนึ่ง แต่ว่าในฐานะที่ผมอยู่กลุ่มชนมาเกือบค่อนชีวิตนะครับรับราชการเนี่ยผมคิดว่าเรื่องน้ำท่วมเนี่ยผมเข้าใจทุกมิตินะครับ กลุ่มชนก็ได้ทำมาพอสมควรเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยผมก็จะทำให้พี่น้อง เห็นเป็นประจักษ์เลยว่าการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ย ขอแค่นายกอบจ สจในพื้นที่ก็ติดทำงานเชิงลุก ทำก่อนที่น้ำจะมาทำก่อนที่ฝนจะตกไอ้นี่ผมก็แก้ปัญหาไปเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง แล้วการจัดสรรเครื่องจักรการทำงานใน สิบเอ็ดมาเดือนปีกามาเดือนธันวาเนี่ยเราประกอบพื้นที่เลยครับพี่น้อง เพราะการแก้ปัญหาน้ำท่วมก็ติดทุ่มเททำเชิงลุกพี่น้องไปเล่นกันในปีหกแปดนี้ว่าความพร้อมในน้ำอุปโภคบริโภคย่ำเลงเนี่ยให้ทั่วถึงนะครับย่างหน่อยหนึ่งเขตอบจเนี่ยลงปล่อยลงทะเลเราผมอยู่กรมชลมาสามสิบสามปีนะครับอยู่ขับสมิงประมาณน้ำบนถูกหมู่บ้านเลยครับพี่น้องครับ คลองไส้ไข่เป็นเป็น เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเกษตรน้ำอุปโภคบริโภคน้ำแรงให้พี่น้องและมีความมุ่งมั่นดีทำให้ถึงนะครับ อีกโครงการอบจนะครับผมจะทำเครื่องจักรส่วนนาต่างวัดซี่